ဟာလာရီတော့ပူတော့ဝဲဘာလကွာယတကဆောတေတဖာကိုဒီကိုကတော့ပူဝဲတိဟာညိုင်ဒီဟိနိဝဒတာကဆောလေ Transporter News တာကဆောခါကွေခါဝဒထော်တဲ့ကျနာဘာချနာကီတော့ရဲတော့ဒီတင်ညာတမှုကိုတေတဖာဘာခါတော့တာကဆောခါဤနော်တာကဆောခါနေအဝဲကွေဝဒဘာခါတော့ခီခေါခီကပါပယောတော့ကောသူလီခီကပါလေအသူဝဲရဲလိုဝဒတာလေတာကဆောအာအတာဂီတာကလိုနေလောတာကဆောခါနေအဝဲ Transporter News ကွေဝဒအခုတော်ကြကြဤတေဝဒလေတပ်ဖမเผยควบคุมเกาะกะเหรี่ยงบ้านปังการเมวดีถนนสายเอเชียไว้ได้แล้ว ขณะที่ เค เอ็น ยู ลั่นประสบความสำเร็จสามารถหยุดยั้งทหาร เอส เอ ซี ไว้ได้ ห้าร้อยสาม วันเอาไว้นี่ไม่ว่าได้ตากซอคู่ต่อเรื่องความยอกลอเทวดาเลปยอสุที่ผ้าอตุเวปะพระทวดาเลอ่ามาเนกุยวดากอกเรมาเนกุยวดาสิคาลอตอมาเนกุยวดารามตีอเวดอกเลละอเมวดาเอเชียเกลมุนีอาตุเวติพามาเนกุยวดาเคลลีไม่ไม่เลก็ตุลีตกปานี่เดอาตุเวปะพระทวดาเลข้อเสวดาปยอสุเนาะเลอาเฮหุเรวดาเลลอกวเพอีติไพนี้นี่เวดาตาเสกตอเคเลเยกยาดอเตอซอนี่ลอตากซอกเวลวดาเพนุยคุยคิโตคิชีเยเนาะเพมหาตนี่เอาไว้นี่เดมีเวดาปยอตกปะดอกกญอตกปะอัตตาปะพลานี่ลอเกตากซอนี่กวยกดเวดาสุเมญาเทวดาปยออาเวกลุคาโกเวดามีเล Ministry of Information ตาเซกโลเซกเลอเวกลุအဝဲပါဖလာထောဒါဖဲကတော့ခုသောဖဲအပူကွီအဝဲတေဝဒတိချာဤပွာပူတော့လောထောတာပွာကညောတိတဖိုင်နေအသူဝတိတဖိုင်နေတဲ့ပါဖလာထောဝဒလေမာကျေဝဒပွာလာဟဲချိတာဒူအာလေတာတထောတလောလေတီလောကောပူနော်စာထောလေပယောဟိချူတာဆိုတောင်မော်ဝီအလောခီနေနော်အသူဝတိဖာနေတဲ့တူလိုဝဒပွာလာဟဲချိတိတဖိုင်နေလေကညောကောမေကေလေတလေကောမေကေတော့လေတနော်တရီတကပါတိတဖာစစ်ကောမေကေနော်တူလိုဝဒပွာတိတဖိုင်နေတဲ့တေဝဒလေအာမာကျေဝဒခေါပလတဒိုသူဒိုသာအတမာကျေနေလောเออအခုတတော်နေတဲ့တေဝဒလေအသူဝတိတဖာနေနော်ဣထွဲကွာထွဲဝဒအာပရာတိတဖာဤနော်လေအာဥဒနောခုအတာဒိုသူဒိုသာအတာဣထွဲကွာထွဲနေလောဘာသာတနာကီတေဝဒပယောတုပဖလာထဝဲတဲထဲကျင်းแล้วกลุ่มดังกล่าวได้ดำเนินการฝึกอบรมด้านการก่อการร้ายเพื่อสร้างความขัดแย้งทางทหารเนาะเทวดาปยอมอปะพลาเวเทวดามีเวเลเนาะนก็ตุเลเทวดาเลกีช่วยกว่าช่วยปาติพาอีเลตาดูสุดตาตามาเจออันนก็นี่จะมีบาเทเวอาสุโลเวดาปาติพาเนี่ยเลให้เขาจีเนี่ยเลตาจีตากเวเทวดาเฮวดาสุตามาโลดีตัวเด้อเทวดาปาติพาเนี่ยกิมาเตอทอเตอลอกดากิตาเลที่ลอกก็ปุโลเทเว ဝီအလောခီနေမင်းတကယ်ဝဲစီတေဝဒပါဟိနေချူဝဒကလေမှုဖာဒိုအေရှာကလေနေစာတော်လဖာအလကောကရတူဒလရဘတီနေတေဝဲနော်ဖဲနေဝီဘလနေတဲ့ပေခဝဒကလေဘနေတဲ့ကာတော့တာပေါ်တာလီပါချီတော့ချီလောဝဒတသေးလပါတေဝဒနော်ဒီတော့ကထရဆဝဒအာပဒိုနော်ခေါမြောပယောပဒိုအတာဖီတာမာနေလောဝီဘလနေတကဒီပါတေဝဒပွာစီဖိုင်နေအတာကူထော်လကတူထော်ဝဒတီအကောอืมအခုတတော်နေတေဝဒလေรัฐบาลกอทูเลโดยพยายามยึดเมืองเมียวดีกอกเรกและผาอ่านให้ได้เนาะเทวดาเลยก็ทุลีที่ไฟนี้กำมันนี่คือได้รามตีกอกเรกดอผาอ่านจึงเรื่องนี้จื้อเนาะจึงเรื่องนี้จื้อวิบลนี่เทวดาปาติไฟก็สู้ทอไปได้ก็ทุลีนี่หรอเออเอาไว้ในประโยชน์ได้ชาชูกว่ากันยอ เทวดาเลยมาเจวดาตาโดสุโดตาตามาเจมีเวเลยปาตกาเทวดาสุลุปาติปาตาจิกเวเออวิบลนี่ก็สู้หลอกจากโกโลเทวดาเปิดเวดาเคลโดนบนยาหรอเมื่อในชอบคิวดา พี ดี เอส ที่บ้านนี้วิบลนี่เทวดาที่ใจการดำเนินการดังกล่าวของ เค เอ็น ยู ยังมุ่งเน้นปลูกฝังความคิดทางการเมืองและการทหารสร้างความรู้สึกต่อต้านรุนแรงในหมู่เยาวชนเทวดาก็สุเลียตาหูตาเรตบลอยนี่เนาะอาตาตุปะนี่ไม่เวดาสู้หล่อนี่เวดากว่าเอ่อลาเฮวก็ดูที่ภาพกว่าลาเฮจี้กว่า พี ดี เอส ที่พันถึงเนี่ยเนาะเฮสู้หล่อนี่เวดาตากู้ตาผาเอ่อเลอบ้าขาดทีรีก็รีบ้าขาดตื่นดอที่ตะกปาสื่อมือที่โบตะกปาวิบลอนี่เทวดาดิตัวเดปาที่ตะพายนี่เดเกเชทอดาตาเนาะสู้โลสิโกดาปาสู้ซาซาโบสู้โลเวดาปาโจโพและเฮจี้ที่ตะพาสู้โลเวดาก็ไปยอปดูและเฮจี้ที่ตะพาเนาะดิตัวเดปาที่ไพ่นี่ก็มีปาละอัตรอสเฮกดากีอปดูเทวดาวิบลอนี่สู้โลเวดาปาที่ไพ่นี่เลตาจิกเวขาโลกเวดากโลวิบลอนี่เดเนาะเพิ่นหนึ่งเวดาตาคลีตาตาละดีดว่าปาที่ไพ่เลปาเอ่อเฮจี้ที่ไพ่เนี่ยสุกิตาเลปูเทวดาอืมดิตัวเดปาที่ไพ่นี่กูดอตาสู้อัตราแล้วก็ทอดดากดากีอาปดูปปะวิบลอนี่ก็สู้ท่อเวดาเฟเดอร์ประกอบเวดาและสหพันธรัฐเนาะเออดิตัวเดก็แก้ท่อกี่เวดาอ่าก็สุลี เค เอ็น แอล เอ ที่พาอาวีอาบาจิดุจุต่อคาสุญญานี่หรอปยอสีเวดาเจจานี่วิบลอนี้กวยกระดอกเวดาเจจาอีรายงานของกระทรวงข้อมูลข่าวสารต่อมาเนาะเอาไว้ information อ่าปยอ information center ตะไคนี่เอาไว้ป่าพลาท่อก็ดอกเวดาจิจาอีเนาะเทวดาเลก็สุลีอสุนีสุโลเวดาปว่า พี ดี เอส ที่ตะพานี่ เลกเกทอกีอตุเวติพานี่อตุดิตเรปาติพานี่กเมปาเลสุตูซีอเพเนาะเลทอเวดาเลทามิญาวิบลอนี่ดมาเนกุยเวดาปยอสุตาลอลาโอโลคูโลโคลนีเลกญอก็ตะกปาสาทเวดาเลลามาสาลาปุกุยนี่เตดาหกสี่ห้าหกเจ็ดแปดลาปุกุยคิโตคิชิเตอร์นี่เออเนาะแล้วคิโตคิชิเตอร์นี่วิบลอนี่ตะกาดีบาเตวดามาเนคุสิโกเวดาสิคาโลโตมาเนคุสิโกเวดาตาลอตาเกลาอุบุดรามตีที่พาเตเวอืมเพนี่นี่หรอเตเวอาโคตาดอนนี้เตวดาปยอสือ เนาะดออเวดาอ่าหน่วยพิทักษ์ชายแดนดอ บี จี เอส ที่พาตรอเซอร์อาตุเวที่พาตาหูตาเรปาสัตนากิดอเตเวเตด้วยกำลังที่ไม่สมดุลจึงต้องยอมปล่อยปังการให้หลุดมือไปเพเนี่ยคันนี้เดเทวดา พี ดี เอส ดอปยอดูพ่อหลอจีอวิตาสู บี จี เอฟ ดอปยอพ่อหลอจูสอดอเลิกตรอเซอร์ก็ตุเลดอ พี ดี เอส ที่พาอาตาหูตาเรปาสัตนากิดอคอบเลรีบาอาจกาลตาคูนี้ปยออ่า information center ခါနေတဲ့ပပလာဝဒလေတေဝဒပပပလာထုဖလေကွိချိုအာတိခါလောတော့နေလောနော်တချို့တလောတေဝဒอืมအခုတတော်နေတဲ့ တေဝဒလေအာစာတော့ဖဲနေနေတဲ့တိခါလောတော့အာဥဝဒလေ เค เอ็น แอล เอ တိတဖာအကျူပူနေလောတေဝဒကြကြနေเออ วิบลอนี่เนาะเทวดาเลปปวดติดพานี่เดปกุเกลเซมานี่กิดาคอลาปุกุปาสนากิดอนี่เดปบ้ากุดากิบลอคีอ่าเลตารีอามีอามิโอนี่ลอวิบลอนี่กวยกดอเวเทวดาในส่วนของกองทัพได้ออกปฏิบัติการภายใต้ชื่อยุทธการองเสียะเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนสองห้าหกสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเพนในข่าวเวียลอคิดนี่เทวดาเลปยอตุตกปะอตุเว อ่าฮูเกวดา operation นะคะก็วดาเมลองเสียะเนาะสาทวดาเลลาเอพรีทอลุยซอเนาะลาปุกุยเนี่ยที่ตอนเล็กมานี่เกวดาอ่าติขาลอโตอ่าบาสัตนากิดอนี่เดเฮตาคอปเล อ่าตาอุตาอากลุกลุเนาะวิบลอนี่เดเทวดาอ่าทีโกกะเจกะโลดอกะลีโซวตาโกตาคืออ่าตะบ้าลอตะบ้าโลพอดด้วยบาอาคุณตาดอนี่เดเทวดาองศิยะตาหูตาเกนี่เลตาตะเกทอปะทอเทนิเตบาดอลคีบอนี่เดเทวดาบะบะปตุกุยปองศิยะตาหูตาเกดิตเดปโอกเตกตอกิปตาคาสุญญาเลปกสาทอหูเกกดอตบลอนี่เนาะอืมเอาไว้ในปะพลาทอเวดาจะจานี่เนาะวิบลอนี่กวยกระโดเวดาจิจาอีกระทรวงข้อมูลข่าวสารปยออัตาเซกลเซกเลเอาเวกลุนใครนี่เอาเวสี่สิกเวดาจิจาอีเตเวดาในช่วงที่กองทัพชะลอปฏิบัติการเนาะเพเลปยอตื่นเนาะเวดาปดุตื่นที่ภาพปตุกุยโช ပတဟူတာရေအစတော့ခါနေဖဲညခါနေတေဝဒ เค เอ็น ยู ได้จัดกำลังห้าชุดเพื่อยึดถนนสายเอเชียเมืองจ่องดูและเกาะกะเหรี่ยงဖဲနေခါနေတေဝဒလေကောသူလီဒေါ်သူပါဖို့တိဖာနေသူဝဲပလာလောဒါပွားခဲလန်အိုဝဒယေဖူလေကမာနေကွေဝဒအေရှာကလေမာနေကွေဝဒကရူတူဒေါ်မာနေကွေဝဒကောကရိတေဝဒစာထောဝဒဖဲလာအာဧပြီတစီသောဖဲမဟိုတနီနော်ခိတော့ခိချီလူอืมဘာသာနာကီတော့ဖဲနေနေတေဝဒလေအာပယောစုတိတဖတ်နာကီနော်ရေပလူရေချာထောဒါဝဒဒိုဒိုမမှုစကောဒေါ်လခီဘောနေတဲ့တေဝဒလေအော်ထောဝဒကလေနော်လာမေဝဒကရူတူဒေါ်ကောကရီနီဝဒဖဲမဟိုတနီနော်ဖဲလာဇူလိုင်ခိချီလူတော့ခိတော့ခိချီလူနေနော်ဝီဘလနေတေဝဒနော်ပွာကညောစုတိတဖိုင်နေပလာလောကတော်ဝဒအပွာလူဖူဟူရေဝဒအာကောဝဒ counter terrorism operation နော်ပွာအပွာသောတာဟူတာရေဖဲလာထောခိချီခိုသောအာလာဩဂတ်ဖဲအပူကွီအနီတေဝဒနော်အာဒီတော်အသူဝဲတိတဖာနေအာကမန်ခေါနော်မုနာออกจากกอกเรและเมียวดีเพื่อยึดค่ายปังการใช้เวลาสิบวันจนสามารถอ๋อเทวดาอาเพอ่าเลเลปยอตุกปากเนาะเพนี่เนี่ยเทวดาปยอตุเนี่ยปลาเราได้อปวเคลนี่ลุยพูเลหูเรเวดาเลกมาเชมาเลกุยเวดาปะเอปะโตဒီအမေကောသူလေတိဖိုင်နေစာထောဒါဖဲလာဩဂတ်ခိချီခေါ်တော့တေဝဒဒေါ်သူဝဒတာဆတော့ခဲလာအတော်ရှိမာနေကွေဝဒတိခါလောတော့နော်ဝီဘလနေတူဝဒလလာအာစက်တင်ဘာခူသောဖဲအပူကွီနေမာနေကွေဝဒအေရှာကလဲမှုခဲလခဲကြောအာနေကဒါကတော့ဝဲတဘလောနေလောအဲအဝဲနေတဲ့ပယောအတာဆက်ကလဆက်ကလအဝဲဒီပါဖလာတော့ဝဲဒါဂျာနီဝီဘလနေကွေကတော့ဝဲဒါချီချာအီတေဝဒလေတမနေကွေဝဒသိခါလောတော့ဒေါ်အေရှာအကလမှုတဘလညာဤနေနော်ဒူဟာဝဒူလောပွားကွေဝဒကောသူလီအတာဂုကလေဆလေကမာနေဝဒကောကရေဖာအာဒေါ်ရမတီတိတဖာနော်ခေါမြောကောသူလီအတမလာလောပွားကွီဒါဘာမနုခိုတလေအသူဝဲတိဖာနေတဲ့တော့ပါဝဒဒူဒူမမှုလောလေမေမာနိဖာအာကောကရီဒရမတီနေကသုထောဝဒကောသူလီအခုတတော်နေတေဝဒအတကုထောဖာလောတဘလညာဤဘာလောမှုလောပွားကွီဝဒနေလောကွေဝဒလေယောကလောကြကြဤတေဝဒအာในความพยายามของ เค เอ็น ยู ยึดเมืองวดีเกาะเกรกและผาอันเพื่อจัดตั้งรัฐและรัฐบาลกอทูเลต้องล้มเหลวโดยสิ้นเชิงเออเทวดาชิจานี่วิบลนี้ตลอดระยะเวลาปฏิบัติการที่ยืดเยื้อหนึ่งปีได้เกิดการปะทะกับกลุ่มความไม่สงบ สาม สามร้อยแปดสิบสอง ครั้ง ยึดศพฝ่ายตรงข้ามได้ หกสิบสาม ศพและและอาวุธปืนหลากหลายชนิด รวม ห้าสิบเจ็ด กระบอกเนาะแต่ว่าตาหูตาเกและตาเซอร์ตอนนี้เบลอะตอปุยนี่ไปยอตึกปาปาพลาเนาะแต่ว่าตาดืเกทว่าดอกก็สุเลเคลเตยาขวชีดอกคีบลอวิบลอนี่เดอมาเนกุยเวดาก็สุเลสื่ออจุเคลคือชีเซจุวิบลอนี่มาเนคือสกวดาดอกก็สุเลตาจุกเวกโลที่พาเยชินุยโคนี่หรออืมไปยอปาพลาเวดาจิจานี่แต่เตอที่ว่าวิตาสุตากซอนขาทอเจพอดีตอนนี้เจอตมุตกติพานี่วิบลอนี่กวยกดอกเวดาสิจาอีเนาะไม่ไม่เลยไปยอสื่อปดูตกปานี่ดูซีตนอเทวดาเนาะเสียชีวิตจำนวนหนึ่งอ๋อซีเราบ้านดบ้านที่ตนอเทวดาในระหว่างที่ เค เอ็น ยู ควบคุมถนนเอเชียไว้ชั่วคราวได้ก่อเหตุทำลายทรัพย์สินและสาธารณูปโภค เทวดาแพ้กอตุลีมาเนวดาเอเชียเกลมือเปเวดาเซกตอคานีเพเนี่ยคานีเทวดาฮามาฮากูฮาวกุยเวดาปาดูโพปาตุวโพที่พาตาทุตาโตอเดอลอเมมดาดิเลที่พานีดอมาฮากูฮาวซิโกดาปดูตาสุทอที่พาเลเกบเลปอาเดียกาโกเมเคลมือเมเคลบัวเมมดาดิเลที่พานีวิบลนี่เทวดาก็ตุลีนะด้วยอุกเวดาเนาะปาตุวโพอากาวิบลนี่ละกลอเตลเวดาซี่เอ่อเลิกเลมือปูหมอเนาะเกทเวดาตาติตาบลาเกเลปาจิทอจิลอติพาโกวิบลก็สุเลนี่ปาลเวดาเมโปมหาโกเวดาตูเลปาจิลอจิลอเวดาติพาโกจะมีเกตลาเกเทวดาเอ่อปยอสุติพากุเกลเสเนาะเอ่อบัวป้ามาวีมาเตมารีทอกีเกลดอตาฮากูฮาโกติพาดิสเดเอชาเกลมือนี่ก็บ้าตาฮกิสุกดากิเวซีตบลอกโดเนาะดิสเดอ่ากเกทเวดาอ่าตาเบเบชอชอตามือตาคือตาจิรจิลอญอญอเลปาตัวโพธิพาอวนี่ลออืมเอาไว้นี่เตรีลอนอกจากตาเตเออก็ตุลีเลเลลอ วิบลนี่กวยกดอเวดาสุเมญาเตเวดาเพลาทอนุยตอคุยคิโทคิชีเยเพอปุกุยอีนี่เนาะคอมยเพมหาตเลเลเดเนี่ยเนาะโอเคเอาวิตาสุเลปยอนี่ดูปาพลาเวดากเตลีเนาะเลปยอนี่ปาพลาเวดากเตลีคล้ายๆนี่เลปากญอกดอเนาะเลปากญอปาปาพลาเพมหาตนีเพหาคอลอเนาะเพนุยคุยคิโทคิชีเยนี่อ่า เค เอ็น ยู ได้ออกแถลงการมีเนื้อหาสำคัญระบุว่ารัฐบาลทหารเมียนมาได้เริ่มปฏิบัติการภายใต้ชื่อองศิยะเนาะเทวดาปยอสุนีอสุวทิภาษาทหูเกเวดาโอเปอเรชั่นเลสุเวดามีเลองศิยะเนาะเพลาเอเพรมโหตนี่คินนุยตนุยอสุเวทิภานี่แต่สาทเวดาเลกอกเรดอโลกววะวะเพนี่ที่ผาวิบลอนี่ดาสุเวทิภาอ่าเฮนนุลเวดาตุเวดาเลตอนอที่ลอชูเพ အာနေအစကတော့နေလောတေဝဒတော့ဖဲအလာအပရီအသောခီချီနေတေဝဒဖဲနေနေတဲ့လကညောတကပါနေအာခေါနော်တေဝဒเมื่อค่ำวันที่ยี่สิบพร้อมกับขบวนรถหุ้มเกราะ อ๋อเทวดาปยอตุขอนอเพลาเอพรีอตอคิชีนี่ปยอตุที่พานี่เดป้าคือซึกวดาดอกาดุตาเท่งที่พา เลออสุเวที่พากิเฮนุขวดาเลรามตีอวีนี่หรอตมีเกตลาเกเทวดาเลกญอสุตกปา เค เอ็น แอล เอ นี่อสุเวที่พาข้อเสวดาดูดูเลปยอตุอตาหูตาเกตบลอใหญ่ดอเลคีบลอนี่เทวดาเลปยอตุที่พาบ้ากือดากิเวอลอคีนี่หรอดอวิบลอนี่เดเทวดาไม่เลปตุเพนี่บาปยอตุนี่เชื่อท่อเวดาอปวดที่พารุรุนี่หรอวิบล็อกเวกดอเวเทวดา เค เอ็น แอล เอ สามารถสกัดกั้น ขบวนรถหุ้มเกราะของรัฐบาลได้อย่างสำเร็จเนาะกันยอตทุเพลตุมือดูดอสู้มือติผาข้อเชวดาไปยอตุการตุตาติผา อ่าเกรปาทอเวดารีรีป้าป้า ตุเวดาเลลาทอเยซอคุยคิกโตคิชีเยเพอปุกุยปเมบัดดวสาทเลปยอตุอตาหูตาเกดอเพลาทอเยซอเพปุกุยนี่ปข้อเชวดาปยอตุติผานี่เวดาตาเสกตอเคเลเยริยาดอเซอโซเทวดา เนาะเยริยาเยริยาดอเซอโซ โดยใช้ชื่อปฏิบัติการ ห้าศูนย์สาม บวกและ เค เอ็น ยู ซึ่งเคยใช้กลยุทธ์แบบแนวรับสูญหาย มาโดยตลอดได้ปรับเปลี่ยนยุทธวิธีสามารถยึดยุทธศาสตร์สำคัญได้หลายแห่งนับเป็นความสำเร็จเอาไว้ก็ตุเลตกปาธนาเกียไว้เยอะเท่ากันดาเกียเวเนาะตาหูตาเกละปูกุยอ่าเลตาดูเมตากลือกลืออาโคนี่เด้อเทวดาละอสุเวติภาบาเนกุยสิกวดาปยอตุอัตาลอเลตาลอตบลูตอนี่ลอ วิบลนี่กวยกดอเวดาจิจาอีเทวดา เนาะ แถลงการระบุว่ารัฐบาล เอส เอ ซี ที่ต้องการฟื้นฟูภาพลักษณ์ในเวทีระดับประเทศเทวดา เอส เอ ซี อปดุอัตาหุตาเรที่ไพ่นี้เนาะที่เสนอก็มารีเทวดาเมตาเลฮอคุดอเพลอัตากวาอภอภลา จึงให้ความสำคัญอย่างสูงกับการควบคุมเส้นทางการค้าอาโคตาตอนนี้เทวดาปยอตุที่พัฒนาเกกเลสเวดาตะปว่าเนาะเลือกมานี่กุยเวดา อ่าเอเชียเกลมือเทตบูลอเทวดา อ่าบ้ามนุโคตาเลลาปุกุยนี่เทวดาปยอตุที่ไพ่นี่ดาวิบาตเยบาอาโคตาตอนนี้เอาไว้ในเลือกก็ตุลีตปาตาปาพลาครอบเลือปยอตุอวิบาเลกเฮมานี่กุยเวดาเอเชียเกลที่ไพ่อีตะเลือตะเปบาโคตาตอนนี้อาตุเวบาหาพ่อชูเวดาปยอตุที่ไพ่เมื่อนี้ชูเวดาปาสวโพธิภาเลก็บ้าเกสุตะกาดิบาปยอสุนี่ซูซิโกเวดากสิกโซอาอาโกโกดิตเดปวาติไฟนี่เดกบูตาอาโกเฮทอดูตากบูตาอาโก นี่หรอเอาไว้นี่แต่ว่าเพื่อบังคับให้ทำหน้าที่เป็น driver ในแนวหน้าเนาะเอาไว้ไม่ว่าได้ประโยชน์ตื้ออาตาดูโอเวดาปวาติพานี้อากติกตอเลิกให้ทอเวดาเลตามเมญาอากอนี่หรอ เออเอาไว้นี่นะ ก็ตุลียากดากีประโยชน์ที่จานี่วิบลนี่กวยกดเวเทวดาทหารของรัฐบาลที่หลบหนีมายังฝ่ายต่อต้านเกือบทั้งหมดอยู่ในอาการมึนงงหลุดจากสภาพจิต เทวดาประโยชน์สื่อเลออาซุเวเฮกีฮิลอกวีเวดาอาสาติตภานี้เนาะและอาซุเวเฮจีเวดาเลปโอติตภานี้แต่ว่าประโยชน์สื่อติตภานี้เด้อมาตาดิสเดตูอยู่ปลาเปออาสุตูโอลาลัวซาตูโอลาลัวละบาเนาะเป็นเวลานานถึงหนึ่งสัปดาห์เออเทวดาตนนนี่ตูอยู่ปลาเปอร์เวดาดอกเสียจื้อที่พานี่จีดอดอนนุยาเนาะจากผลของยาเสพติดที่ถูกบังคับใช้เนาะให้ตาครอบเรือพลอให้ตาครอบเรือเอ่ออสุโคสุนาสิพาดูอนิชูอสุเวติพาเลกติกซอนี่หรอวิบลนี่เทวดารัฐบาล ยังคงส่งกำลังเข้ารบโดยใช้ทรัพยากรทางทหารอย่างเต็มที่ทั้งปืนใหญ่โดรนลำเลียงทางอากาศประโยชน์สื่อซูซิก่อไว้ได้ตาติตาบ้านดออและอเมสุรีบาที่ตะพาเลเลเปื่อยกลผาโดโดรนเนาะเฮชเวได้เลกลีกลาที่ตะพาซูซิก่อไว้ได้กลพิปาซาเลดูดูมือมือเนาะ ที่ตะพาเทวดาเนาะซึ่งล้วนได้รับการสะสมทุน ซึ่งล้วนได้รับการสะสมทุนทรัพยากรของประเทศตลอดกว่าเจ็ดสิบปี จากการสนับสนุนเทวดา ขอนอทางเทคนิคจากต่างประเทศขณะที่ เค เอ็น ยู ไม่มีการสนับสนุนจากชาติใดเทวดาเลยประโยชน์สุที่พานี่เดอซูเวดา ปกติที่มาเลตาจิกุเวตาติตาปาลูดอกแค่ละแค่จอวิบลนี่ตะการสิกบา อาตุเวติพาบาตาชอดถวยอ่อนเลเทคนิคเนาะเลที่กูโกกาที่พาเนาะที่แต่ก็ชอดถวยมาเจอตุเวติพาบ้าชนะกิโลป่วยดาก็ตุลีว่าชอดถวยป่าตู้เลที่โกนอตบีบา อาคูตาตอนนี้แต่ว่าดาปเมตโดนิบาตาชอดถวยป่าเลที่กูโกกานอตบีบาบ้าชาตนากิโดปะข้อเชเวดาปยอตุที่พาตาหูตาเรนี่ตุเวดาอ่าเยกยาโดเตตอญา อาคูตาตอนนี้แต่ว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ซึ่งสะท้อนว่ากลยุทธ์แบบแนวรับสูญหายได้ถูกยกระดับ เป็นการปฏิบัติด้านจิตวิทยาทางทหารอย่างแท้จริงอาคูตาตอนนี้แต่ว่า operation ตะไคร้ก็เวดามิล state level offensive แต่ใครเนี่ยไม่ปางยอกูได้ยังไงเจบ้าบ้าเนาะเทวดาเลยเออเอาไว้ไม่เวดาปตาหูตาเกขาเลปที่เลอาเกทอป่าทอ เก็บหรือเก็บผู้เลปข้อเชวดาปดุบดาติปายีวดาตุเลเยกยาดอเซโซยานี่หรออาคูตาดอนี้เอาไว้เมสโกดาตาปโนตคาเนาะเป็นสัญญาณแห่งชัยชนะที่ใกล้เข้ามาอย่างมีนัยยะเนาะตั้งซ้อนในกุยดาตุเพนี่หรอเอาไว้เทวดาพลามาตาดิตเดอตามมาเนที่ตะผ้าเนาะอัตาปโนพลาโทเวดานี่หรอเออแล้วก็ตุเลตกปานี่เดอปาพลากิเวดาจาจานี่นี่หรออืมอาคูตาเนี่ยนะไว้ขี้ก็ขี้กปาเล สู้เวดาเอ่อตาดูตายาเลมีเดียตกปาไปยอสารยาชูปังยอปังยอยาโคคีกดากีไปยอนี่หรอตมีกตาลากีเนาะเอ่อตาเอ่อบ้าปาตีกุยเวดาตาลอตาเกลစီတဖာအီတဘလော့ကတော့နော်လာပုကွေနေတဲ့အာဖဲရာမတီတဘလောလီအာအီနေမေကတော့ဝေလာတဘလော့ကတော့တာဂီတာကလိုနော်လေယူချုံမတာလေပွာသူဖိုလေတာဖလာတီတဖာတေဖလာဝဒတသေးပါကပောက်ခခနော်လေတာချုံမမတာကြနေပေါ့โอเคအဝေမေဝဒအာအာ Transborder News အတာကစောနော်ဟီနေတော့ပါဖလာကူတမှုကိုတေတဖာတေတေလောထောချေဘဝိတာစု W.